โอเคครับ ก็ขอสวัสดีลูกเซิร์ฟทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พี่ก็ จะมารีวิวงานอาชีพตัดไม้นะครับว่า จะทำได้ EXP ไหมเห็นมีลูกเซิร์ฟหลายคนนะครับทักมาครับถามพี่นะครับกับลุงนะครับว่า ทำงานอะไรนะครับได้ EXP บางคนก็ รู้แล้วนะครับ บางคนก็ยังไม่รู้ซึ่ง งานนี้ก็ได้เพิ่มมาแล้วนะครับ จะเป็นEXP ล้วนๆเลยก็ พี่ก็จะทำการรีวิวให้ดูนะ อย่างแรกนะครับกดตัว Y เลยเนาะ GPS System นะครับ เอ้ยเพิ่งตื่นนะครับอะไรอย่างเงี้ยแหละ งานที่ถูกกฎหมายแล้วก็ งานตัดไม้เนาะ โอเค ซึ่งดูในแมปก่อน ก็จะอยู่ใน ตรงของเมือง LS นะครับ โอเค พี่ก็หลงๆนะว่าไหนเมือง LS ไหน AM นะก็จะอยู่ประมาณตรงนี้เนาะตรงกลางนี่เลย ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยนะ ไปก่อน โอเคเรียบร้อยครับ ในตัวก็มีชุดแฟชั่นก็มีนะครับ ตอนนี้ได้ทำการอัปเดต ก็อย่าว่าถนนพี่เลยนะครับ ถนนเป็นอย่างนี้ก็ อันแหลกนะพี่ก็เลย บอก เรื่องกากอะนะ เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็จะมาคุยกันนะว่าเซิร์ฟ เรานี้ก็ ไม่เล่นแบบต่อยมั่วอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อยมั่วตำรวจสามารถจับได้ แล้วก็ ไม่แน่โอ้โหใครแว้นแถวบ้านวะ โอเค ก็ ถามว่าระยะทางไกลไหมก็น่าจะไม่ไกลนะใกล้ถึงแล้วนะ โอเค เอ้า โอ้ตรงนี้ตรงกลางเนี่ย แบบมีเส้นลายๆที่ไม่ค่อย เดี๋ยวจะไปหาแบบลงวัดแบบที่ ถนนสวยๆนะ อย่างนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ ทนๆไปก่อนนะครับ โอเค ก็เอาชิบหาย เอา แต่ภาพอย่างเงี้ย ก็ดีอย่างหนึ่งนะว่า คือแบบไม่ค่อยแหลก แต่ถ้าพี่ลงมอดถนนอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปปรับอะไรทุกอย่างเนี่ยแหละ รอ ช่างมันก่อนเถอะ เพราะปกติไม่ได้เล่นคอม ใช้มือถือครับ ก็เลย ต้องแบบนี้แหละ โอเค ตรงไปเรื่อยๆนะครับ จะถึงหรือยัง เอ้ย จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว ประมาณป่า เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล เอ้ย เอา อะไรวะ เรียบร้อย โดนปรับเงิน 2,500 สำหรับวิวาทหลบหนีกับแก๊งคุก โอเค <laughs> แล้วก็ เปิดไมค์ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม ใครที่เล่น PC ก็เข้ามาขอ whitelist ได้เลย whitelist ฟรีนะครับ แค่มาขอเฉยทักมาขอที่แอดมินเนาะ สมัครรหัสในเกมนะครับ แล้วก็ เข้ามาบอกชื่อตัวละครแอดมินก็จะให้เลยนะครับ โอเค ถึงแล้วนะ มันต้องทำยังไงบ้างวะเนี่ย นี่ก็เพิ่งมาเหมือนกันครับ เริ่มงาน โอ้โห ไม่รู้ว่าแต่ข้างนอกได้ยินหรือเปล่า เริ่มงานตัดไม้ พิมพ์เริ่มงาน ต้องพิมพ์ตามเลยไหมเนี่ย นี่ผมก็มารีวิวดูแรกๆเลยนะ ตัดไม้ คุณไม่ใช่พนักงานตัดไม้ เอ้า พี่ต้อง อ๋อ ต้องสมัครงานก่อน โอ้ <laughs> อ๋อ มาตรงนี้ อ๋อ ต้องเริ่มงาน ตรงนี้ต้องสมัครก่อน โอ้ และที่สมัครมันก็อยู่ในนี้ด้วยนะเนี่ย ยากนะเนี่ย พิมพ์สมัครงานนะครับ โอเค คุณเป็นพนักงานตัดไม้แล้ว แล้วก็มาตรงนี้ มาเปลี่ยนชุด เริ่มงาน โอ้ เย้ ผมโมฮอค เอาเรื่องอะ แล้วตัดไม้ตัดตรงไหนวะ เดี๋ยวดูก่อน มันจะมี อันนี้ไม่ได้รู้นะครับ อันนี้ไม่รู้เลย เพราะว่ามารีวิวสดๆเลยนะ เดี๋ยวลองหาก่อน ไหนวะ อันนี้อะไรอะ ลงเก็บไม้ เอ้า อ๋อ งานของคุณจึงหยุด เอ้า มันหยุด อ๋อ ไอตอพวกนี้เปล่าวะ เดี๋ยวลองดูก่อน ไม่เคยทำอ่ะ ไหน อ๋อ นี่เหรอ ใช่ไหมเนี่ย ใช่โดยกดตัว N อ๋อ <laughs> เออ ไม่เคยทำ ก็จะมีเวลาคูลดาวน์นะในการตัดไม้ อ๋อ มีข้างบนดูด้วย เออ อูนี่เนาะ ไม่ดู โอเค พอได้ไม้แล้วก็จะเอาไปไว้ไหนต่อ อ๋อ เขาจะมีเส้นสีแดงบอกนะครับ ให้โดดไม่ได้ด้วย อะไรเนี่ย ตัวเข้าไปในปืนอย่างนั้นเหรอ เอา วาง เข้าโกดังสำเร็จต้องตัดมาเอง1 ถึง 3ต้องตัดประมาณ3อันนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ถึง โห แล้วตัดแม่งตัดนานมาก ครับอาวุธ โอ้โห คนที่จะครับอาวุธเนี่ยก็ต้องรอเลยนะเนี่ย ใครมีอาวุธก็คือสุดจริงอ่ะ คือมันตัดนานเลย อันนี้ยอมรับ ก็อยากให้ตัดนานนั่นแหละ ให้อาวุธมันแบบ คือมีราคานะครับ แต่ก็ซื้ออาวุธได้นะ เป็นเงินในเกมแต่ว่ามันไม่ถาวรไง ถ้าออกเข้ามาปุ๊บก็หายเหมือนเดิม เสียตังค์ฟรี โอเค ตอนแรกนึกว่าตัดต่อ โอ้โห ไม่จบแล้ว ไม่ได้ดูข้างบน โอเค อีกอันหนึ่ง <laughs> เรือสับดิน เรียบร้อย เร็วเร็วเร็วอยากรู้ว่าต่อไปมันได้อะไรนะครับ นี่ก็มาแบบ ทำสดๆเลยนะ เพราะไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค ได้ไม้มาละ ไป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  เดินช้ามากเลยนะเนี่ย โอเค ก็จะได้ไม้แปรรูป1อัน ได้เงิน600นะครับ แล้วก็ได้ EXP 2 นะครับ ซึ่ง เซิร์ฟนี้นะครับ EXP ก็ขึ้นไม่ยากนะ เพราะมันมี แต่ดูเดี๋ยวดูข้างล่าง ตรงขวาทางขวาล่างนะครับ มันจะมี 28 1 7 48 F 4 เอง มันทำแบบ เที่ยวแหละ ถ้าแบบอยากทำ เพราะมันตันที่50 48 อะไรอย่างเงี้ย ขึ้นเพย์ในเลเวลก็ทำได้ขึ้นแล้วนะ ก็ได้เงินด้วย โอเค ก็ งานก็มีประมาณนี้นะครับ งานขนไม้ ซึ่งอัปเดตมา ซึ่งแล้วก็ หรือไม่ก็อัปเดตนานแล้วพี่ไม่ได้มารีวิวนะ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นงานอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับผม กด sub ให้ด้วย ไม่มีใคร sub ผมเลย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
หัวเอาไปฝ่าฝ่าฝ่าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัวหากลับรถเสือกจางหัวแหกน้องแทงหัวรถกาเลยห่างเบิดแห้งหอบขึ้นทึบทึบฟ้าห้องทึมทึมฝนกาตกคำหากหัว